เนี่ย โอ้โอ้มันบินเอาเอาเอา เออ เอ้าบินออกได้ พี่เชีย โอ้เต็มแล้วเนี่ยอ่ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเอาเงี้ยเงี้ย โอ้โหโอ้
เดี๋ยวแม่แม่
โอ้มันบินมันบิน มันคือบินวะ
มันบินมันไปหมด
มันคือบินได้ปะ
นี่ได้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  เอาจับจับ
มันคือบินวะ
จับเร็วเร็วเร็ว
เออเออ
มาเร็วเร็ว
เออ นี่พี่น้องนี่
อืม
ขั้นตอน การจับ
นี่ โอ้มันบินออกหลายหลาย
มันถ้าขำบ่
เออ
เอาเลย เนี่ยเธอมาตียาโทมเลย
เออ
คันควันน่ะบ่ได้
เอออันนี้มันก็บินออกมาลาย
แต่มันยังบิน
เพราะว่าอันนั้นนะมันยัง
มันนั่นเด้
เออ
คันต้นใหญ่บ่บินเขาที่สูงนะ
เออ
ทำไม ทำไมธนาคาร ตามตามตามไปเลย
เดิมจ้ะ
พ่อมาขัด
นี่ นั่นนะ อันนี้บ่หลายมันค่อยเก็บบาทหนึ่งบาท
โอ้
อันนั้นตาเอา
นี่ต่อ
ต้นน้อยเนาะ
ต้นหน่อยสิหน่อยเด้เด้
ที่น่าจะปิดดักเครื่องขัดนะ
ต้นใหญ่ครับไปลายแบบนี้ป้าโท จับทีหนึ่งเป็นกำ
เออ
โอ้ยลืมถ่าย
เก็บบ่ถ่ายเนาะ ตอนนี้ตอนปั๊มลงเลยก็ถ่ายโลด
อยู่ใช่
ฮะ
อืม
ตาเลี้ยงอยู่ตอนนี้
บ่เลี้ยงละเฮ้ม
ไปคุณเรา
คือจะสะอาดไปเลย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปต้นต่อไปจังหน่อย
นี่
รอท่ารอท่า มาแล้วพี่น้องมาแล้วเกียมเปิดไฟ <laughs> อยู่ใช่
เก็บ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 
นี่ไปจาน
เก็บเก็บเก็บ
อืมไปหมดเลย
ไปหมดเลยพี่น้องโอ้โห
เอาคือเปิดอันนี้โอ้ยมาเปิดหักไฟเลยค่ะ
เปิดหน้ายามย่างบัดนี้
ลืม ลืมเปิดไฟ
นี่จะจัดเนี่ยก่อนกายเลย
ต้นพี่น้อง เอ่อเอิ่ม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 
ให้ไม่ตื่นจ้ะ
เอิ่ม
อันนี้หัวขาดระบอกก็คือลมแห้ง น้อยน้อยน้อยกินหนัก
โอ้ยมันลาย
แต่เอาแต่อีเอา
มันบิน ต้น
แม่มันบินผมมันบ่มีใบเด้ผมหมายต้นมัน
เออ แบบงาที่ละลายอย่างนี้
มันบ่นัก มันบ่นักทั้งหัวฮะนะ
ตาเล่นถึงเรือนใบก็เดินตรีเอา
ไม่อยากลาย
แต่กระสอบพอได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม
ใครจะคิดนะ
เฮ้ยตัวจักจันเลย
เดี๋ยว
นี่เลย
อืมอืม นี่
อะไรครับ
นี่ คงไปไกลเลย นี่นี่ ชมมันนั่นแหละ พูดพูด ไหนเต้
ผ่านไปพี่น้องต้นที่สอง นะ เอาบักกับบริบักต้นใหญ่พี่น้อง สำคัญสำคัญนี่ละแล้วก็เป็นต้นที่ ไม่ค่อยได้
ไม่ใช่
เออ
บ่เอาเพื่อนก็
ไป
หมดแล้วว่ะ
ไปต่อพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง <laughs> เออ เปียกเลยนี่เปียกเลยนี่ โอ้ นี่ต้นมันพี่น้อง ก็บ่ใหญ่ เห็น เห็นบ่ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วไปแล้วเอ้าเอ้า
หายเลย
เอ้า เอ้า เสร็จ
มีเด็กจันนี่จนบ่ฮู้ตัว
รู้
โอ้โหกันนี่นี่มีเด็กจันนี่นี่พูด เจ้าบ่เห็นดูนี่
โอ้
หยุดเลยนะ
คอยบ่ คอยบ่เห็นยังเลยคอย อ่ะเก็บเข้าไป
โอ้ยก่อยปั๊มมาให้ลง
ต้นนี้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่แต่ว่าผมจะได้ลายน้อยสำใด ลายอยู่ ลายสมควรนะพี่น้อง นี่ เออ นี่ โอ้ โอ้
จ้าเตรียมกำเนาะ
พี่พี่เออ เนี่ย โอ้โอ้มันบินเอาเอาเอา เออ เอ้าบินออกได้ พี่เชีย โอ้เต็มแล้วเนี่ยอ่ะ มันบินออกเลยเนี่ย
แม่ก็ชอบนะ
วันนี้
ไปไว้ไปไว้
นะ
โอ้พี่น้อง มันบิน นี่ นี่ สวัสดีพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะไปจำดู
มาแต่ผ่าจะบ่ใส่สูกระสอบ เลย
อ่ะ ตาข่อยแห้งทางอาณา ใบไม้เลยข่อย
เอาเฮ้ย เอานะ
โอ้ทำมันแป้นนี่พ่อเลย้นี่นี่
โอ
ยัน
เออคอยเอาได้นุ่มโอ้ได้อยู่สิ
โอ้บิน บินกันปึ๊บๆเลย
มันมีผู้ยูมีผู้ยูเขาไปทางพุ่นแป้นครับ
อืม
มันบ่เห็นหุ้งบ่อยากเปิดเป็นเปิดแล้ว มันไป
อย่าบินนะแม่
อืม
อืม อืม อืม นี่ก็ลายแล้วล่ะอันนี้แต่ว่า
อ่าอ่า เออความคิดอย่างนั้น กินอะไร โอ้บินเลยนะ
เออหลุดมือแล้วหลุดมือแล้ว อ่ะพอพออ่ะ
เอา
เอาเจ้า
เออเออเออ ออกลาก อืม ยังบินเลย
เบิ่งเด้อจะจันห้างแหลมๆบ่ได้ห้องเลยตัวน้อย มันสิอยู่เป็นแป้นก็บอก พอเขาจะบ่ปั๊มก็ยังมันหกนี่แหละ
อืม เออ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 
ไอปอน
นี่
พี่อ้ายอาวอนสุริพันธ์
นี่
เล่ตัวหนึ่งชะมือจาน
หมดเลยฮานะ ฮานะ
นี่นี่
พอละอย่าขึ้นสูงลาย
ในมือฮะ
ใช่ปะ
อ๋อสูงนี่ในมือ
ฮะ
นี่นี่
อยู่นี่หรอ
เออนี่เออ
ก็นี่ได้คืนต้น
นี่
เออ
เห็นแล้วครับ อ่ะ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชีวิต
อ่ะ เจาะเด้อเจาะ เอาลงละ
เป็นตัวโดโอ้ย มันมาโฮมนี่
เราสังเกตง่ายๆพี่น้องถ้าว่าต้นใดหรือว่ากกใดที่ว่ามี มันสิเปียก <laughs> ฮะใช่
อื ม
<laughs> นี่ เหนียว <laughs> น้องสาวขึ้นเลย บ่มีไป
เออว่าพูดในค่ายแน่ก็สิบพันนะสิ
อ่าฮะ
เอ้ย สงสัยได้ยินเฮาคุยนะเพิ่นก็หัวอีกอีกอีกเนาะเพิ่นเลย
พอกินพี่น้อง เอากาไว้สักนิดสักก่อน
ก็เดียวอยู่แล้ว
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
แต่นี้จือแล้วว่าไผอาหาร บ่มีไผเด่น